นี่หยวกกล้วยหั่นครับ หั่นเป็นลูกเต๋าเล็กๆพอดีคำ เดี๋ยวเราจะมาผสมห้ำจักหน่อยไปให้มันหอม อ๋อนี่ถุงห้ำเนอะ แค่นี้พอครับเนี่ย บ่พอครึ่งถ้วย ใส่ลงไปเนี่ย แล้วก็ จั่งซี้ครับหมุนโลดบัดนี้ มันเข้ากัน เกลือไก่ไข่นี่ครับ นี่ เห็นบ่ หยวกกล้วยผสมห้ำแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเกลือไก่บาดนี้ โอ้ยคอกไก่ไข่ นี่กินเศษบักเล่นเยอะมัน อ่าอันนี้เพิ่นมาถ่ากินหยวกกล้วยนำ ที่จริงอาหารหลักก็อาหารคนนำนี่ครับ อาหารคนผสมห้ำกับข้าวปลาย ให้กินเล่นไป แต่ว่าแต่ละมื้อก็หยวกกล้วยนะครับนี่ นี่เห็นบ่แล่นจ้นมาโลดบาดนี้ได้กินหยวกกล้วย ธรรมชาติของสัตว์มันมักกิน มักกินแบบนี้นะครับ เนี่ย คือสิแซ่บกว่าอาหารคน หยวกกล้วยกับห้ำซื่อๆนี่นะครับ เบิ่งเพิ่นกินบาดนี้ บ่ได้ผสมหยังหลายครับ หยวกกล้วย กับห้ำแค่นั้นครับ ฮอดเที่ยงก็เบิดละกะละมังนี่ไก่สิบตัว อันนี้มากินบักเล่นครับ สงสัยสิมักงาม โยนบักเล่นเอาไว้ให้กินมื้อวาน พู้นเอ้า พู้น แล้วก็หยวกกล้วยกลุ่มหนึ่งก็อาหารกินควบคู่กันไปครับ กินพอมันอิ่มเลยครับหยวกกล้วย อันนี้ไข่ของมื้อวานนี้ สองสี่ หกแปดสิบ สงสัยมื้อนี้ไข่อีกสองครับ มื้อวานนี้น่าจะได้แปด นะครับเห็นบ่ โอ้คือสิเป็นตาแซ่บ กล้องนะ จบคลิปที่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวแต่ผู้สิมักบาดเนี่ยกินหยังก็กิน